ไปเลยรถคันนี้
กูไม่มีปัญหาหรอก คิดเท่าไหร่ครับคิดเท่าไหร่ ไว้
ว่ามันจะ
โอเค อ๋อนี่
ครับ
ที่เรา ช่วง ทดลองแต่ละเส้นทางเราก็ได้ทำให้ทุกโรงงานหรือทุกผู้ประกอบการได้เห็นแล้วว่าเราทำได้ เพราะนั้น ท่านสามารถไปได้ครับ มากับเรานะครับต้นทุนจะไม่สูงอย่างที่ท่านจ่ายกับสายเรือ หรือว่าไปรถบรรทุกนะครับ สามารถมาคุยกับเราได้ครับ
แตกต่างเยอะไหมระหว่างถ้าเป็นรถบรรทุก กับรถไฟเรา
อ๋อแตกต่างครับ
ค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายเนี่ยต้นลดไปถึง 30 บางที 35%ความเร็วก็เร็วกว่านะครับ ต้นทุนต่ำกว่าแล้วก็ถึงลูกค้าไวกว่า